It's nice though. It's nice to be able
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นทริปพิเศษมากๆนะคะ อีกทริปหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีแขกพิเศษของเรามาร่วมกับเราในทริปนี้ด้วยนะคะ ก็คือ
สวัสดีค่ะอานาค่ะ
Where you from?
อเมริกา
<laughs> And we have a special driver today ด้วยนะคะนี่
สวัสดีครับ เออ สวัสดีครับทุกคน ผมเป็นพี่ปีเตอร์ ผมเป็นคนไทยครับ
อ๋อพูดไทยเก่งมากเลยนะคะ
เออครับ ครับ
How long have you been in Thailand?
1 เดือนครับ
<laughs> แต่พูดไทยเก่งมาก
เออ เออขอบคุณครับ
วันนี้เป็น driver ด้วยนะคะ
เออ
ชอบขับรถที่เมืองไทยไหมคะ
ไม่ชอบไม่ชอบรถครับ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าอันตรายมาก
อันตรายมากๆแต่ว่าพี่ปีเตอร์ขับรถดีมากเลยนะคะ
ๆอืม
พี่แอนนา are you ready to go to Pattaya today?
ใช่ค่ะ
เก่งมากอ่ะเดี๋ยวเราไปรอเจอกันนะคะ ว่าที่พัทยาวันนี้ทริปนี้เนี่ยเราจะพาทั้งสองคนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แต่แน่ๆว่ารับรองว่าสนุกแน่นอน พี่แอนนาจะต้องแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ว้าวแน่นอนสำหรับทริปนี้เจอกันค่ะ ตอนนี้ก็คือจะไปที่ไหนไม่ได้เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เลยมาอยู่กันที่บ้านครัวบ้านพ่อตายก็คืออยู่แถวพัทยาใต้นะ วันนี้เราสั่งมาเป็นหมึกน้ำดำก็คือฝรั่งก็คืองงไปเลย เดี๋ยวเราดูว่าฝรั่งจะช็อกไหมแล้วก็มีข้าวผัดปูอันนี้เป็นแบบว่า basic แล้วก็มีเป็นต้มยำกุ้งน้ำค้างน้ำข้นตอนนี้ไม่มาอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่แอนนา maybe you would like to try this special menu <laughs> first.
อืม
มา Maybe you try first and let's see like a small piece.
Oh,
<laughs> พี่วิตเตอร์ you scared?
I'm scared now.
ไม่ค่ะ
It's black.
อืม Is there any taste? Doesn't have any taste.
Not really.
Just like a fried squid. Can you smile? <laughs> มาถึงคิวเราบ้างแล้ว เขาลองกันไปแล้วหมึกน้ำดงน้ำดำ
What do you think?
อร่อย with rice ปะเขาทำแล้วเลยท้องเดี๋ยวไปกันต่อ What are you looking for?
391
ฮะ
391
อ่ะ ไหนหา If you win the prize, can I take all the money? You not the head นะ You agree?
I agree นะ
You sure นะ Okay. Are you like having any like lucky number?
Ah, 623. You seen that?
623. นะคะ This is for Anna. This is for Peter. We will see after like the video.
อืม
Are you going to win or not?
อืม
Alright guys, now we got a ticket already and it's about like 250 for round trip for the speedboat. ตอนนี้เดี๋ยวเดินไปที่ซุ้มไปขึ้นสปีดโบ๊ทนะคะเต็มไปด้วยผู้คนเพราะร้อนมากเลย
Bah. Bah. Let's go.
พี่นาปะ Have you ever ride speedboat before?
Not like this.
In the ocean.
No. <laughs> Hopefully no sharks.
I don't know. Are there sharks here?
Maybe they have sharks.
I don't know.
I heard there's dolphins. <laughs>
Maybe we'll see a dolphin.
Is this going to be like bumping a lot? I'm not sure. We will see.
Yeah, it's okay because I'm going to relax.
We will see. Ah, relax.
<laughs>
I'm not sure. Are you,
<laughs> Are you sure?
Peter, you sure?
Are you sure?
Which okay.
Are you sure? Huh?
You sure?
<laughs>
Toilet, toilet, toilet.
That's the toilet.
It spells.
<laughs> Oh, toilet.
You see that line where the sky meets the sea?
Mm.
It calls me. <laughs>
<laughs>
See the line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows.
ร้อนสุดๆร้อนสุดๆ <gasps> Can I stay in the shade, please? โอ้จะตายแล้วค่ะแล้วนะ พี่ปีเตอร์ไม่ร้อนนะ ร้อน ร้อน And I can you show our island here, the beach? เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปกันตรงโขดหินกันนิดนึงนะทุกคนว่าตรงนี้มันเป็นแบบว่าจุดไฮไลท์ของโขดหินเขาที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวพาปีเตอร์กับแอนนาถ่ายรูปกันหน่อยแชร์แชร์ take a photo โอเคปะเดี๋ยวไปดูรูปกันค่ะ อันนี้คือปีเตอร์เลี้ยงหมาด้วยเหรอเนี่ย สำหรับการเดินทางบนเกาะล้านของเราวันนี้นะคะ เราก็ใช้บริการรถกอล์ฟของพี่เดฟเหมือนเดิม ก็ขาประจำนะคะ เพราะว่าสะดวกสบายในการเดินทางบนเกาะล้านเนาะเพราะว่าเราไม่มั่นใจในการขี่มอเตอร์ไซค์ของทั้งจีน่าแล้วก็ของปีเตอร์ด้วยนะคะ รอบนี้มากัน 3 คนเราก็เลยใช้บริการรถกอล์ฟแบบ 4 ที่นั่งนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายแล้วก็มาพร้อมคนขับด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้บนเกาะล้านเขาไม่ให้เรานักท่องเที่ยวขับรถกันเองแล้วเขาก็จะมีแบบว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการขับรถกอล์ฟเนาะขับให้ก็ดีค่ะก็ดี เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกันพักผ่อนกันก่อนนะ เพราะว่าทริปนี้อยากจะมาเป็นแบบทริปชิลๆก็เดี๋ยวไปพักผ่อนที่คาเฟ่กันสักแป๊บหนึ่ง
Never thought that I could love someone like this. Seeing you, I can't help but reminisce. In my mind, everything fades away. Time is all we have, gotta live each second. And I wanna tell you that you always lift the weight off of my shoulders. Taking on the world together, as long as you just.
Anna, how do you feel about this place?
Magical. It's amazing.
She is the one that's the most relaxing one. She's about going to fall asleep soon, guys.
Oh, I could just stay here forever. <laughs>
Because this place, after you look it out over there, it's like a big giant like panorama view of the beach. Look at him. สวัสดีครับ So we are going to relaxing here for a little bit and before we exploring around the island. We need to take a break from the heat.
You guys need to stay hydrated. <laughs>
I told you Thai people don't drink water, no?
Because we have me here. Thai tea.
Anna, where are we going?
Going to the beach. Pattaya Beach.
Oh.
Hakuna.
Hakuna Matata. I think this is Matata Beach.
Oh, we're at Matata. Yeah, not the Hakuna part.
บริเวณด้านล่างของคาเฟ่ริมชายหาดนะคะ ก็จะมีเป็นเบาะนั่งแล้วก็เป็นเตียงนอนพร้อมร่มกันแดดให้แบบนี้เลย ซึ่งยังเป็นในส่วนของบริเวณคาเฟ่อยู่นะคะ เราสามารถลงมาถ่ายรูปแล้วก็นั่งชมวิวบรรยากาศริมทะเลแบบนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ โอ้ย มาอยู่ที่วัดอะไรไม่รู้นะ เขาบอกว่าเป็นหลวงปู่ทวดหรืออะไรสักอย่าง แต่ก็คือกูต้องเดินค่ะ พี่ฝรั่งเขาอยากเดิน ดิฉันที่เป็นไกด์ ต้องเดินตามตอนนี้คือหอบแหละ ฝรั่งคือเดินไปแล้ว นำริ้วเลย ไม่กี่ก้าว แต่ โอ้ยเหนื่อยอะบ่นแล้วหนึ่ง ยังเดินไปไม่ถึงจุดหมาย แต่กูจะตายแล้ว
ง่วง
เหนื่อย ไม่ง่วง
ง่วง ฮะ ง่วง
พี่แอนนา made it.
อืม
ฮะ Gina, if you wanna go out there,
อืม
you can go. I wait here.
Nice breeze.
เหนื่อย
เหนื่อย
กี่ขั้นไม่รู้ รู้แต่ว่าแต่ละขั้นอะคือสูงมาก แล้ว ขาสั้นแบบดิฉัน เหนื่อยมากเลยอะ ถ้ากล้องสั่นก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่า มือสั่น นะคะ เข้าใจไหมพี่ปีเตอร์
ไม่เข้าใจ
โอ้ ทำไมไม่เข้าใจ
เพราะว่าพี่ปีเตอร์ไม่เป็นคนไทยครับ
ป่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูวิวข้างหน้าว่า คุ้มค่าไหมกับที่เดินขึ้นมาที่เหนื่อยหอบขนาดนี้ ไปค่ะ ทุกคน
นะโม
อันนี้ก็คือพระพุทธรูปนะคะที่อยู่ข้างบนวัดนะ พี่ปีเตอร์ก็จะ
นะโม
ทำการนมัสการอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
Three times.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เก่งมาก You can go to the temple and be a monk.
อืม
<laughs> Because you're bald.
นะ
Why is she laughing? I she's a sister.
No, no, no smiling. No fun.
Mm.
Relax.
Mm, okay.
ตอนนี้ก็คือจะลงแล้วทุกคนเพราะว่าไม่ไหวร้อนจะตายแล้ว นี่ก็คือเหงื่อแตกเต็มหน้าเลย แล้วก็คุ้มค่ากับวิวไหมไม่รู้แต่ว่า Give me an ice and cold water, please.
Mm. Okay.
มาค่ะ Dangerous ด้วยอ่ะ And it's hot here.
Mm. <laughs> Very hot pole. You can't really touch it.
Goodbye, guys. See you down there. อันนี้เราก็มาพาแอนนากับปีเตอร์มาเที่ยวที่ปราสาทสัจธรรมนะคะ ก็ซื้อ ticket นะคะ คนละ500 บาท ฝรั่งคนไทยราคาเท่ากัน 500 บาท fair price
Mm.
นะ ระหว่างนี้ก็คือเขาก็จะมีทัวร์เป็นทัวร์พาเที่ยวชมปราสาทสัจธรรมนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเลือกเป็น English tour เนาะก็รอบเที่ยง10เรียกได้ว่า good timing พอดีเลยนะคะ ใกล้ๆเวลาพอดี เขาบอกให้เดินตรงไปแล้วเดี๋ยวไปรอดู เอ้ยไปรอ เจอกับทัวร์อื่นๆนะคะ ที่นี่ก็เคยมาตั้งแต่เด็กมาก ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรจำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามานานมาก เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ Let's go.
ไป Let's go.
ตอนนี้ก็เรากำลังรอต่อแถวนะคะ เพื่อที่จะไปทัวร์รอบเที่ยง10เนาะไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปทำอะไรแต่ว่าเขาให้ get in the line ก็ get in the line ไปก่อนแล้วไปรอดูข้างในกัน
Bullying him.
I'm pretty sure that the
<laughs>
How do you like the sound of the chicken or rooster?
Cock-a-doodle-doo.
Cock-a-doodle-doo. In Thai เอกเอกเอก
And
เอกเอกเอกนะคะ อยู่ประเทศไทยต้องเอกเอกเอก
cock-a-doodle-doo.
เอกอีเอกเอก
Eggy, egg, egg.
เอกเอก like egg like egg E G G egg.
Egg egg.
Ah, eggy, egg, egg.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Okay, everyone, so this is the butterfly joint. One, so what they're going to do, they just add more and more. So also at the back, it is a carving decoration.
ตอนนี้ก็คืออยู่ข้างในแล้วนะคะทุกคน มีความอลังการมาก ถามว่า little detail ทุกอย่างทำด้วยมือหมดเลย เกินเบอร์มาก Okay, you will be the host
โอ เค
of my channel right now.
สวัสดีครับทุกคน
Okay, show them
เราอยู่ไหน เราอยู่ที่ Temple of Truth นะ สวยไหม
Do not touch that.
I'm not touching นะ
Can we touch? Maybe not.
No ไม่ได้ Gina asked, can you touch? So dumb ไม่ได้
You look ผีนะ You look like ผีเลย How do you feel with this place?
And I feel great. It's beautiful and Lots of many, many things here. That's it. I don't know what else to say. <laughs> It's beautiful. You're right. All this stuff was carved by hand, and it's a big work of art. It's beautiful. Never seen anything like it.
สำหรับวันนี้นะคะทุกคนปราสาทสัตธรรมก็คือสวยมากนะ แต่ก็ร้อนมากเช่นกันดิฉันหมดแรงแล้วพี่ปีเตอร์ก็หมดแรงแล้วเหมือนกัน ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าจะไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนจะมีใครมาเป็น guest แขกพิเศษอีกหรือเปล่า แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
แอนนาบ๊ายบาย
Bye.